ากๆนะคะ ที่แบบต้องรู้จักเอาไว้นะคะสำหรับในรายการในการเรียนวิชานี้ค่ะทุกคนมาเพิ่มเติมก่อนแปดโมงสี่สิบห้าเล็กน้อยก่อนโควต้าของเราอ่าพักจีรากับอินทิรามาแล้วใช่ไหมคะ
ภัคจีรามาแล้วค่ะ
อ่า
อินทิรามาค่ะอาจารย์
อ่าโอเคค่ะเช็คให้แล้วนะเออไม่ไม่สบายหรออินทิราหรือว่าแพ้อากาศหายใจไม่ออกนะคะเออช่วงนี้ฝุ่น
หนูหายใจไม่ออก
พี เอ็ม สองจุดห้า ก็แบบว่า comeback มาอีกแล้วนะทุกคนแบบพอถ้าเกิดว่าครูรู้สึกฟุดฟิตขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยใช่เลย ทั้งฝุ่นทั้งอะไรเนาะรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนั้นใครที่ลาป่วยไปอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมนั้นมีใครนะมีแดนใช่ไหมคะ มีหลายคนเลยที่ลาป่วยสองสามคนมั้งอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่สบาย
ดีขึ้นแล้วค่ะ
อ่าโอเคก็เป็นโควิดหรือเปล่า ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์หนูปวดท้องประจำเดือนค่ะ
ไม่ใช่นะ อ๋อโอเคโอเคโอ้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 อ่ะนอนพักไปนะ เบื่อเนาะ <laughs> เบื่อหมายถึงว่า โอ้ แบบทำไมมันต้องปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยเดือนเบื่อผมก็เบื่อ คือคนที่ปวดท้องประจำเดือนอะนักศึกษาแบบพยายามเลิกกินน้ำเย็นอะนะคะ เออ อันเนี้ยคือหมอบอกครูมาเลยเพราะว่าครูไปผ่าซีสต์มา เหมือนกับว่าเป็นถุงน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เป็นถุงมีถุงน้ำด้วย แล้วก็มีช็อกโกแลตซีสต์ด้วย มีสองเวอร์ชันเลย ในร่างในร่างของครูนะเออ แล้วหมอก็บอกว่า เออถ้าจะปวดท้องเนี่ย พยายาม อยากกินน้ำเย็น แล้วก็พยายามแบบว่าออกกำลังกาย เคลื่อนไหวเยอะๆ เดิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ เดิน ออกกำลังกาย กระโดดตบอะไรก็ได้ เออ สักแบบวันวันเว้นวันอะไรเงี้ย ให้ร่างกายแข็งแรง จะได้ไม่ต้องไปผ่าอย่างครูนะ ทรมานใจมาก เออ เป็นประสบการณ์ที่ อืมอ่ะ รักษาร่างกาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ก่อนที่จะได้เข็มสามกัน มีใครที่แบบไปไปฉีดจ้า
อาจารย์ แล้วอาแล้วการที่อาจารย์ไปผ่านี้มันเกิดจากอะไรอะคะประจำเดือนอาจารย์มาไม่ปกติหรอคะที่อาจารย์โดนผ่า
อ๋อมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ที่ครูโดนผ่าก็คือว่ามันมันเป็นเรื่องบังเอิญ <laughs> คือว่าครูเป็นนี่ เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ก็สอนพวกเรานี่แหละ แล้วก็ อั้นฉี่ไว้ <laughs> เออ แล้วก็คือขี้เกียจเดินไปฉี่อะ ก็เลยไปไปตรวจ ไปหาหมอนี่แหละ แล้วก็หมอก็บอกว่า เอ้ย หมอก็ถามว่าได้ตรวจภายในบ้างไหมอะไรเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็เลยว่า อุ๊ย ตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้ตรวจเลย ก็เลยตรวจไปด้วยเลย พอดีไปหาหมอ ที่เป็นหมอสูตินรีเวชอะ แล้วหมอก็ตรวจเจอ หมอก็คลำเจอว่ามีก้อนในท้อง ก็เลยไปอัลตราซาวด์เนี่ย เออ ความบังเอิญ ประมาณนั้น แล้วก็นัดวันผ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผ่าช่วงสงกรานต์ที่แล้วอะ จะครบปีแล้วเนี่ย เออ สงกรานต์ที่แล้วก็คือก่อนโควิดรอบสองจะรับจะแบบระบาดพอดีแหละค่ะ ก็ประมาณนั้น ดังนั้น ก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีอาการผิดปกติ แบบไม่มีอาการผิดปกติเรื่องของประจำเดือนอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะเพราะว่าครูไม่มีอาการอะไรเลย ปวดท้องก็ไม่ปวด ก็สบายดี มีบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอดีไปไปตรวจไงก็เลยเจอ ถ้านักศึกษาอายุเกินแบบสามสิบแล้วนะคะ ตอนตอนตอนนี้ยังเด็กนะ อาจจะยังไม่เป็นไร เออ ถ้าเกิดเกินอายุยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด สามสิบอะไรเงี้ย หมอก็แนะนำให้ตรวจภายในทุกปีนะคะนักศึกษาหญิงทั้งหลาย เออ นะ ประมาณนั้น ตอนนี้ยังเด็กอยู่ก็ระวัง อย่ากินน้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะการกินน้ำเย็นจะทำให้มันไม่ไหลออกมาทุกคน มันจะค้างอยู่ในนั้นอะ <laughs> เออ ฟังดูน่ากลัว อ่ะ นะคะ ประมาณนี้ เมื่อคราวที่แล้วอาจารย์ถึง เดี๋ยววะ สื่อราชการภายนอกไปแล้วเนาะ เออ สิ่งส่งมาด้วย อ่ะ อันนี้ไปแล้ว ทุกคนเห็นที่ครูแชร์ใช่ไหมคะ พอไหม
เห็นค่ะ
โอเค โอเค อ่ะ อันนี้ถึงหนึ่งถึงขอแสดงความนับถืออย่างยิ่งไปแหละ ท้ายลายมือชื่อส่วนราชการนะคะ อันนี้ครูดูไปแล้วเนาะ น่าจะขึ้นถึงภายในนี่แหละ อ่ะ นะคะ วันนี้จำได้ว่าให้นักศึกษาแบบรายกลุ่มกลุ่มเดิมเนาะ ให้หาหนังสือราชการเอาไว้ ใช่ไหมคะ ให้หาหนังสือราชการเอาไว้ เดี๋ยวจะให้ลองเปรียบเทียบนะคะ อ่านเนื้อหาดูเนาะ อ่านเนื้อหาของของหนังสือราชการสามฉบับที่หามาเนี่ย แล้วก็ลองสรุปเรื่องสิ เออ เขาเรียกว่ามันเป็นการวิเคราะห์เรื่อง เขาเรียกว่ามันเป็นการวิเคราะห์เรื่อง ของหนังสือราชการ สมมติว่านักศึกษาเนี่ยเข้าไปทำไปฝึกงานก็ได้ไปฝึกงานในหน่วยงานราชการอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เอ่อเขาบอกว่าอ่ะน้องน้องพจนา สมมตินะน้องพจนาช่วยพี่อ่านหนังสือราชการหน่อย แล้วก็ช่วยสรุปหน่อยว่าเออหนังสือเนี่ยเขา ส่งมาว่ายังไงให้ทำอะไรอะไรเงี้ยค่ะเออ ก็นักศึกษาก็จะต้องอ่านเนาะแล้วก็ดูว่า ในแต่ละ ฉบับอะหนังสือในแต่ละฉบับเขามี เอ่อเขามีใจความสำคัญว่ายังไงเออ เนี่ยอย่าง การอ่านหนังสือราชการอ่ะก็คือเป็นการวัด ทักษะการตีความของเราเนาะการตีความการสรุปความว่าเออแต่ละฉบับอะมันมีใจความสำคัญว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ เนื้อหาในหนังสือราชการอะไม่ได้ยาวใช่ไหม เออ แต่ว่าสรุปยังไงให้รู้เรื่องอืมให้แบบเอ้ยคนที่เขาฟังเขาแบบเข้าใจอะไรเงี้ยนะคะก็ เออต้องใช้ความเชี่ยวชาญเหมือนกันเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราจะลองมาฝึกกันใน รายวิชานี้ด้วยนะคะ อ่ะโอเคงั้นมาต่อกันที่หนังสือราชการฉบับที่สองนะคะคราวคราวที่แล้วให้ดูไปว่า มันเป็นหนังสือราชการภายนอกที่มีครุฑตรงกลางใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นอีกลักษณะหนึ่งที่นักศึกษาก็จะเจอเยอะเหมือนกันนะคะมันคือหนังสือราชการภายในหรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบันทึกข้อความนั่นเอง ค่ะบันทึกข้อความที่ เรียกกันคุ้นปาก สิ่งพังนี้ยังเขียนอยู่หรือเปล่า ก็พอได้อยู่ ช้าๆอ่ะนะคะ บันทึกข้อความ อันนี้จะเป็นชื่อที่เรียกกันนะคะเป็นเป็นแบบความคุ้นเคย ที่เขาชอบเรียกกันก็คือบันทึกข้อความเองเนาะใน กระดาษบันทึกข้อความเนี่ยนะคะ ให้จำไว้ง่ายๆเลยว่าครุฑมันจะอยู่ทาง ซ้ายครุฑจะอยู่ทางซ้ายนะคะ แล้วก็มันก็จะคล้ายๆกับหนังสือภายนอกนั่นแหละเออแต่ว่ามันจะใช้แค่สำหรับ เนี่ยติดต่อภายในกระทรวงกรมนะคะหรือจังหวัดเดียวกัน เออเป็นหนังสือแบบ ส่วนมากก็จะใช้เวียนในในหน่วยงานราชการเนาะเอออย่างอย่างของราชภัฏอะก็มีเยอะมากค่ะวันวันหนึ่งอะ โอ้โหหนังสือเข้ามาเยอะมากเลยเป็นหนังสือจากแบบ หน่วยงานอื่นนะคะอย่างเช่นสมมติวันนี้อะวันนี้คุณต้องไปฉีดวัคซีนเข็มสามตอนบ่ายก็จะมีบันทึกเวียนมาอย่างเงี้ยค่ะแจ้งเรื่องว่าอะขอให้ ขอประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีน บูสเตอร์เข็มสาม ของบุคลากรอะไรเงี้ยขอให้ ขอให้บุคลากรที่สนใจจะฉีดให้ลงชื่ออะไรยังไงแบบเนี้ยแล้วก็มีการแจ้งวันท่องวันที่มานะคะเอออันเนี้ยก็คือแจ้งกันเฉพาะภายในใช่ไหม เขาก็จะใช้เป็นรูปแบบบันทึกข้อความนะคะหรือถ้าเกิดว่าเป็นหนังสือที่มีแบบสาระสำคัญมากๆนะคะแบบ สำคัญมากๆเลยอ่ะเป็นเรื่องที่ไม่ทำไม่ได้หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบต้องทำอย่างเร่งด่วนหรือว่าเป็นพิธีที่ซีเรียสนะคะ ก็อาจจะใช้แบบฟอร์มหนังสือภายนอกได้เช่นกัน ดังนั้นภายนอกก็คือแบบว่าครอบจักรวาลมากทุกคน เออ นักศึกษาถ้าไปฝึกงานในแบบพวกศาลแขวงอย่างเงี้ยค่ะ เอออย่างเหมือนเหมือนรุ่นรุ่นพี่ตอนนี้ที่เขาไปฝึกอยู่นะก็จะมีแบบไปฝึกที่ศาลแขวงไปฝึกที่สถานีตำรวจ ไปฝึกที่ โรงเรียน โรงเรียนพลน่ะเออโรงเรียนพลที่อยู่ ใกล้ๆมอเราใกล้ๆทาง ทางหลังมอศิลปากรน่ะนะคะ เออก็จะต้องเจอกับหนังสือแบบเนี้ยทั้งภายในภายนอกเลย บางทีอยู่ในแบบกระทรวงเดียวกันนะคะในหน่วยงานเดียวกันนะเขาก็ใช้ภายนอกได้เหมือนกันถ้าเป็นเรื่องที่แบบ ซีเรียสจริงจังมากๆนะคะ อืมอ่ะทีนี้ส่วนประกอบของหนังสือภายในนะคะมันก็จะมีตรงหัวเรื่องเนาะหัวเรื่องก็จะมีคล้ายกับ ก็คือ เออเหมือนเลยอะนะคะเหมือนกับเหมือนกับหนังสือภายนอกนี่แหละก็จะมีส่วนราชการ เจ้าของหนังสือนะคะอันนี้ก็จะเป็น พวกที่อยู่เนาะกรณีที่ส่วนราชการออกหนังสือเนี่ยอยู่ในในในระดับกรมขึ้นไป ให้ลงชื่อส่วนราชการเจ้าของเรื่องทั้งระดับกรมและกอง นะคะกรมอ่ะใหญ่กว่า นะคะก็คือขึ้นด้วยกรมก่อน กรมสรรพากรสมมตินะกรมสรรพากรกองงานคลังพื้นที่ นะคะ ก็ จะต้องลงชื่อทั้งสองหน่วยงาน กรม สมมตินะ กรมสรรพากร กอง
อาจารย์คะอันนี้มันไม่ค่อยกลมอะอันนี้เบี้ยวอะค่ะ <chuckles>
เออ มันแบบปากกามันพังแล้วอ่ะกองคลัง <laughs> โอ้ย ที่สั่งไว้ยังไม่มานะคะ ปากกา อนาถมาก โอ้ย ผ่าน <laughs> อ่ะ แก้ขัดไปก่อนนะทุกคน มันแบบว่าอาจจะทุเรศทุรังเล็กน้อย ต้องใช้เมาส์ไปด้วย อ่ะ กรมสรรพากรกองคลังพื้นที่อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือต้องใส่ทั้งสองหน่วยนะ ถ้าอยู่ในระดับกรมขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่านะคะ หมายถึงว่าหน่วยงานที่ออกหนังสืออยู่ในระดับที่ต่ำกว่ากรม ก็ลงแค่ชื่อระดับกองอย่างเดียวก็ได้ กอง อะไรอย่างนี้นะคะ คือถ้ากรมออกให้ใส่ทั้งกรมและกอง ถ้ากองออกให้ใส่แต่กองอย่างเดียวประมาณนั้น แล้วก็ใส่เลขโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะคะ หมายถึงว่าเป็นเบอร์โทรภายนอกและภายในเลย สมมติว่า ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ อย่างเงี้ยค่ะ ต่ออะไรก็ใส่ไปด้วยเนาะ เพราะบางทีอ่ะในหน่วยงานอ่ะมันมีหน่วยงานย่อยๆเยอะ แล้วเขาก็ไม่รู้ โทรไปก็เป็นเบอร์กลาง แล้วก็แบบอ่ะให้กูต่อไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็ต้องใส่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะคะ นอกจากนั้นก็จะเหมือนกับหนังสือภายนอกเกือบทั้งหมดเลยค่ะ เบอร์สองอ่ะที่เนาะวันที่เรื่องนะคะ ให้เรื่องเนี่ยให้ลงเรื่องย่อที่เป็นใจความสั้นที่สุดของหนังสือฉบับนั้น ในกรณีที่เป็นเรื่องหนังสือต่อเนื่องหมายถึงว่ามีการใช้หนังสือฉบับก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ แล้วเราต้องการที่จะติดตามเรื่อง follow up หรือว่าต้องการที่จะทะทวงถามอ่ะอันนี้กูส่งหนังสือให้มึงแล้วมึงทำหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ จะเป็นหนังสือต่อเนื่องก็จะให้ลงเรื่องของหนังสือฉบับเดิม ฉบับก่อนหน้า เรื่องเดียวกัน บ้านนะคะ หนังสือฉบับก่อนหน้าก็คือเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ สมมติว่าฉบับก่อนหน้าเนี่ยบอกว่าเอ่อให้เปลี่ยนแบบฟอร์มนะคะ สมมติว่าขอประชาสัมพันธ์เรื่องการเปลี่ยนแบบฟอร์ม ฟอนต์ที่ใช้จากไทยสารบรรณเป็นไทยจุฬาภรณ์ เออ ก่อนหน้านี้มันมีฟอนต์ใหม่ออกมา คือไทยจุฬาภรณ์อะไรสักอย่าง เออ สมมติสมมตินะ มีการบอกให้เปลี่ยนฟอนต์นะคะ แล้วก็อ่ะมีหน่วยงานเนื้อที่ไม่ยอมเปลี่ยนใช้ไทยสารบรรณอยู่อะไรเงี้ย ก็จะมีหนังสืออาจจะมีหนังสือตามมาเนาะว่า ขอ เขาก็จะใช้คำว่า ขอสอบถามอะไรประมาณนี้นะสอบขอสอบถามเรื่องการเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรนะคะเออก็ใช้ เรื่องเดิมของหนังสือก่อนหน้าได้แล้วก็ในเนื้อหาเราก็เขียนเอาว่า จากบันทึกข้อความฉบับนี้นี่นี่อ่ามีบอกให้เปลี่ยนฟอนต์นะเธอเปลี่ยนหรือยังอะไรเงี้ยนะคะ เออก็จะเป็นการลงเรื่องของหนังสือฉบับก่อนหน้านะคะคำขึ้นต้นคำขึ้นต้นก็เหมือนกันทุกคน เรียนอะไร อ่าเรียนอะไรว่ากันไปนะคะเรียนอะไร เออเรียนใครนะคะ ข้อความอ่ะข้อความนะคะถ้าเป็นบันทึกข้อความเนี่ยสังเกตว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะสั้นกว่าหนังสือภายนอกนะคะเพราะว่าแบบเรื่องมันก็แค่แจ้งๆไงคือมันไม่ได้ ไม่ได้แบบว่ามี สาระสำคัญเยอะนะคะข้อความก็จะสั้นๆหรือบางทีก็มีแค่แบบย่อหน้าเดียวอะไรเงี้ยนะคะ หนึ่งย่อหน้าก็ได้เลย เพราะหนังสือภายนอกเนี่ยจะมีประมาณสองย่อหน้าแล้วก็มีจุดประสงค์ลงท้ายใช่ไหมแต่อันนี้สามารถที่จะมีแค่หนึ่งย่อหน้าได้เลยค่ะ หนึ่งย่อหน้าได้ หนึ่งย่อหน้าบวกจุดประสงค์นะคะที่บอกว่า จึงเรียนมาเพื่อทราบและ สงค์อ่ะ กำลังใช้สมาธิในการเขียนอยู่ <laughs> จุดประสงค์นะคะอย่างเช่นจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบและดำเนินการโดยด่วน นะคะหนึ่งย่อหน้าบวกจุดประสงค์ได้เลยนะคะสั้นกว่าอ่าแล้วก็ลงชื่อนะคะ ทีนี้อันนี้จะเป็นโครงสร้างหนังสือภายในเนาะครุฑจะอยู่ตรงนี้ อ่ะครุฑนะคะข้อควายคือครุฑนะคะหัวหนังสือเนาะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะส่วนราชการก็แต่ก่อนเขียนเอานะแต่ก่อนเขียนเอาส่วนราชการสมมตินะ มหาวิทยาลัยราชมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นะคะอ่ะเจ็ดสิบสาม ถนนมาลัยแมนอำเภอเมืองนครปฐมเจ็ดสามศูนย์ศูนย์ศูนย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเกิดว่า เป็นหน่วยงานอะไรที่ออกหนังสือเนี่ยก็ใส่ไปด้วยอย่างเช่นส่วนราชการสาขาวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพคณะมนุษยศาสตร์ บลาบลา มหาวิทยาลัยอะไรเงี้ยนะคะก็ใส่ไป ที่เนาะที่นี่มันก็จะมีการเรียงลำดับในในหนึ่งปีใช่ไหมคะที่เคยบอกไป ที่อ่าหนึ่งทับสองห้าหกห้าและปีนี้ขึ้นขึ้นปีใหม่ วันที่ออกหนังสือนะคะวันที่ออกหนังสือ เรื่องอะค่ะเรียนนะคะเรียนหรือกราบเรียนนมัสการอะไรก็ว่าไปนมัสการก็คือใช้กับพระเนาะพระคุณเจ้านมัสการพระคุณเจ้าอ่ะววชิระเมธีอะไรสมมติสมมติ ตายไปยังวะ ยังใช่ไหม รู้จักท่านวอไหมคะทุกคนวชิระเมธีไม่เห็นนานแล้ว น่าจะยังไม่ตายหรอกมั้ง <laughs> เหมือนไม่ออกสื่อนานแล้วสงสัยว่าแกตายไปยังวะอะไรเงี้ยคือแบบ รู้จักรู้จักไหมรู้จักวอวชิระเมธีปะ
คนที่ใส่แว่นขาวๆค่ะ
นะคะ ใช่คนฟ้าที่ใส่แว่นกลมๆรู้จักไหมที่แบบว่าเคยออกมาพูดเรื่องพอเพียงอะไรแบบเนี้ยค่ะเรื่อง เออเออประมาณเนี้ยอุ้ยแกพูดหลายเรื่องมากสมัยก่อนแล้วแกก็เขียนหนังสือแบบว่า เออเกี่ยวกับคู่ความแบบคู่ข้อคิดในชีวิตอะไรแบบเนี้ยค่ะ วัยนี้คงยังไม่รู้จักหรอกมั้งอาจจะเคยเห็นหน้าใช่ปะ <laughs> พอพูดเรื่องพาเรื่องเจ้าอะไรเงียบไปหมดเลย <laughs> เออเป็นคนห่างวัดห่างวาหรือเปล่า เออเขาว่าหนู
เราคือเราคือคนบ้า
เราเป็นคนบาป ใครเป็นคนบาป <laughs> ใครเป็นคนบาปอะใครคิดว่าตัวเองคือแบบอะกูคิดว่ากูเป็นคนบาปอะยกมือสิอะ ก่อนซูมตัดอะเมาส์หน่อยสิ ใครคิดว่าเราแบบเป็นคนบาปอะ ยกมืออะครูยกหนึ่งคนเลย ครูยก <laughs> สรุปฉันยกคนเดียว <laughs> อะคนบาปขอเสียงคนบาปเลยค่ะ <laughs> ขอเสียงคนบาป
หนูหนึ่ง
ไว้หนูหนึ่ง <laughs> เสียงคนบาปอะคนบาปมา ยกมือมาสิคนบาป อ่ะมีมีเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะคะสำหรับคนบาปที่จะยกมือ
ถ้าใจเราแน่กระทะทองแดงก็แค่อ่างสกุชชี่
<laughs> โอเค <laughs> อ่ะ สมาคมคนบาปว่ามีแปดคนเหรอก่อนที่ซุ่มตัดนะคะ หนึ่งนาทีสุดท้าย ให้ตัดสินใจตอนนี้ยังลังเลอยู่ใช่ไหมว่าฉันเป็นคนบาปดีหรือเปล่า เออ อ่ะส่วนผู้ที่ยกมือมาอย่างแน่ใจแล้วนะคะก็มีวันสิริ ณัฐิราอริสราสุพัชชาพีรยา ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์อ่ะสองคนดนภาพันนกรวิมลสิริอ่ะโอเคค่ะก็ขอบคุณสำหรับการยกมือ <laughs> เป็นเพื่อนอาจารย์ให้รู้สึกว่าครูไม่ได้เป็นคนบาปอยู่คนเดียวนะคะ อ่ะมีหัวใจด้วยกดหัวใจเออ <laughs> อ่ะซูมตัดก่อนนะเดี๋ยวเขามาเมากันต่อ ค่ะ โชว์